ประเทศไทยทำลายสถิติโลกด้วยการจดทะเบียนสมรสคู่รัก LGBTQIA+ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ SelectedNEWS วันนี้น้ำเพชรจะพาทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของโลก ประเทศไทยจะทำลายสถิติ Guinness World Record กับการจดทะเบียนสมรสคู่รัก LGBTQIA+ จำนวนสูงสุดได้หรือไม่ วันนี้น้ำเพชรมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยค่ะ แต่ก็มีคนมาเช้ากว่านั้นแล้วก็มากันเยอะมากๆ คู่รัก LGBTQIA+ จูงมือกันมาจดทะเบียนที่นี่เลยที่พารากอน ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่จัดอีเวนต์สมรสเท่าเทียมหลักของประเทศ ยกเอาสำนักทะเบียนเขตปทุมวันมานั่งจดกันในห้างแอร์ฉ่ำๆ ถ้าหลักฐานพร้อมใจพร้อมคู่พร้อมก็จูงมือกันมาได้เลยค่ะ ไม่มีพยานที่นี่มีคนพร้อมเป็นพยานให้ด้วยค่ะ ประเทศไทยมีสมรสเท่าเทียมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ยินดีแทนประชาชนไทยทุกคนนะครับ ที่ในวันนี้กฎหมายของประเทศไทย ได้รับรองแล้วว่าทุกความรักมีคุณค่าเท่าเทียมกัน และรับรองแล้วว่าคนทุกคน เหมือนกัน ความรักที่เกิดขึ้นเหมือนกันมีค่าเท่ากัน
รู้สึกดีใจแทนคนไทยทุกคนไม่ใช่แค่กลุ่มคนหลายๆทางเพศ ซึ่งผมพูดกับหลาย ๆ คนอยู่แล้วว่าเรารู้สึกดีใจกับทุกคนจริง ๆ เพราะว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนประตูบานแรกให้เราเห็นว่าตอนนี้รัฐบาลแล้วก็คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยเขามองเห็นกลุ่มคนอื่น ๆ ที่เคยเป็นกลุ่มคนชายขอบมาก่อน ที่เคยได้รับความอยุติธรรมมาก่อนในเรื่องของกฎหมายต่างๆอะไรเงี้ยครับวันนี้เราทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ นั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องมันจะได้รับการผลักดันให้เป็นจริงได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นและก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นความตั้งใจของเราสองคนที่ว่าจะจดทะเบียนสมรสด้วยกันแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
และนี่นะคะก็เป็นขบวนพาเหรดของผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ค่ะ สำหรับสถิติโลกล่าสุดที่มีคนทำไว้ก็คือประเทศบราซิลค่ะ ที่เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลทำไว้ 160 คู่ในปี 2014 และประเทศไทยจะทุบสถิติได้หรือไม่
1,832 คู่นะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคู่รัก LGBTQIA+ และประเทศไทย ที่เราเปิดกว้างด้านความเท่าเทียม และสามารถใช้โอกาสนี้สร้างสถิติโลกได้สำเร็จค่ะ